รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงษ์ หรดาล ประธานคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีในครั้งที่ สิบเอ็ด ในรูปแบบของการประชุมระบบ Hybrid Meeting ณ ห้องประชุมชั้น หก อาคารสำนักงานอธิการบดี ซึ่งมีคณะกรรมการเข้าร่วมการประชุมครบองค์ประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวาระสำคัญที่ร่วมกันพิจารณาเกี่ยวกับการพิจารณาการสอบทานรายงานการปรับปรุงการควบคุมภายใน ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การพิจารณาร่างรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการตรวจสอบ ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอกาสนี้คณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ได้เกียรติเข้าร่วมการประชุมเพื่อรับฟังคำชี้แจง และร่วมหารือในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานของคณะกรรมการด้วย